ทีแล้วเนี่ย สุดยอดละ มันแม่นะมันก็จะเป็นงูนะมันจะออกเหลืองนี่เป็นแม่เหลืองของแล้วนะ ยังถึงใจกลางเตื้อ เลาะตีนอยู่
2 โลก็เนาะนี่เนาะ
ดึง
มันเป็นตัวของเราน่ะ
เห็นจ้า
ได้แค่พันเนาะ
ยังปากน้อยอันเหลือถ้วยนะ
พันถ้วยอ่ะ
ถ้วยอันที่มันพอมีขอบอะ ถ้ามีขอบมันจะแตกนะ นี่นะครับ แมลงมันเมืองฝาง แมลงมัน
แม่มยอดได้นักพอได้ นะ2 โลได้เนาะ ผมผ่านแล้วอ่ะพอเต้งนะ
แมงมันแม่นี่ผ่านละ มันเงียบ
งัวกับไม้นะโดนขี้
นะ สับปวก
มันกินพวกเหรอ
สีนี่แหละ เอาเร่งต่อไปมีเป็นแน่ ปีแล้วได้ ได้
ตรงไหน โอ้หลุมพ้นแล้วเนี่ยนั่นที่ดอนนี่ได้
2 ปีรู้ 2 ปีละ
ระบบนี่ปะอัน ใหญ่ๆเลยอ่ะ
โอ้มันก็แค่หาแม่มันนะกะ แม่หน่อยก็ต้องหลุม ก่อนบอกไป
โอ้เขาอยู่จากไหนได้เลย โอ้มานะบอก
เนี่ยตัวแม่ละ
เต็งอะไร
มันแม่อ่ะ ลุงใจไปขุดว่ะมันปูฮะที่ก็วงว่ะ มาได้ลูก ฮะ อันเป็นลืม วิสาเพิ่น
อยากเหรอ
ลมแม่ มีนายหันอีหันทีแล้วเนี่ย สุดยอดละ ส่งไปในโทรศัพท์ไอ้ด้วยเนอะ
ผมวันนี้รู้ลง Facebook รู้ ผมลง YouTube รู้ มีเน็ตก็ได้โทรศัพท์อ่ะ
นี่ ในมีเบอร์โทรไอ้เดียว ไอ้เดี๋ยวได้มีขึ้น
เด้ง
ที่ไอ้อะ
มา
นี่ไงพี่ ตัวใหม่ของพี่ก็บอก อ๋อ นึกว่าผู้ชายใหญ่
อันนี้ยังน้อยเนี่ยนั่นของเขาเนี่ย โอ้โหเศร้าเว้ยเนี่ย
ถ้าเป็นถ้วยชามใหญ่เนี่ยนะใครได้อันน่ะที่มัน ตรงเขาโกนยกมันแผงนะ
ผมบุหมอ
เนี่ย
แต่ว่า
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวขวาเอ๊ะมันจะได้
มาถึงหางนะครับคุณพงษ์ คมขาปังกันมั้ง
มาสามหัวตีนกเนี่ย
ทางนี้นะ
เออ ทำเอียกอ่ะ
กำหันหาง
ฮะ
กำหันนั้นเนี่ยกะหางเนี่ยกะ
เออหาละนี่ เนาะ
คอนนะคอนนะ ให้
มันหักนะบอ
มันมีหากนะ
ไม่เห็นยอกเหรอ
ดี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  ใจใจ
น่าไปฮะ
เดี๋ยวตัดกิ่งนี้ก่อน ไหลตัดตอนคืนเนอะ ตอนคืน นี่หรอ
ให้เซียนด้วยอ่ะ
ฮะ
วันนี้เซียนเนี่ย อันนี้
ช่วยเลย
เว้ยเนาะ
ช่วยเลยช่วยอันดักอันคอดทั้งหลุมฮะ ถ้าอัน
ตา
บางทีมีมันเข้าก่อนปากเขาปากเนี่ยมันจังลมแตกไหน
งูโอเค
เรื่องเหมือนงูนั่นนะ งูกับแม่นะ
ที่ตะปูเป็นงูหมดแล้วครับ
แต่เป็นบินหรอ ได้พวกมูรู้เนี่ยสูงเรื่องคู่ละมันปูอ่ะ เจ็บตัวอ่ะ จะไปคั่วลำอยู่หนึ่งไปกินตัว
นี่ครับผลงานเฮาวันนี้นะครับ
ผล
โอ้สะ
งานเก่านี่นะ
เอาผม ทำก่อน
ลุงได้อันนั้นได้ลุงบอกกำนะบ่ามี
โอ้สะ
เช็ดนะบ่า ว่า ลมก็
ผมนะกะ
ว่ามีก็มีแหนได้ลุงจะ
เดี๋ยวเอาไปลองพุ่น ในผ้ามัน เข้ามา
ดักแหน่ติ๊กตักที่ดินไว้หน้าหัวนะ ว่าติ๊กตักเอาที่ดินไว้หน้าหัว
เอาผืนเดียวนะครับ
นะ
ตบตัวนะ
พี่ก็เปียกกับหิน หมื่นดิ
เหนียวนั่นมันเหนียว เดี๋ยวตอกเปยไม่กินหรอก
โอ้
ออกมาเลี่ยมใหม่ เดี๋ยวเขาเลิกไป
ต่ำ
วันมาใหม่ ไม่เข้าอย่างนี้ วัด มันอ่อนเรียมาที่เรา มาเตะนี่แหละข้าเลยนะ แม่มันตีดีเนี่ย
ไปมันปูไปขุดใหญ่
นะ
โลกแล้วก็ ปูมันปูหาเขาได้ด้วยนะไป
มันปูได้เข้าเริ่มมาเลย เรียกดีหมดอ่ะ ได้กินนะ
บอกสุดท้ายก็เอาน้ำบ่อ
บอกได้บอกได้ภาษา
โอ้สะ พุ่นเขาว่านั่นอย่ามาแค่ลอยฮะ
เอ๊ะ มาสุดอ่ะ มัดผ้ามามันมาได้กิน
รอดแน่เนาะ
มันรออยู่เที่ยวกัน
กูดูหาที่กันที่ ไอ้นะขี่รถมาหาไอ้หลวง
ไหน
ว่าโอ้เดี๋ยวผมไปเอา
ช่วยมาชุดนะครับใช่ไหมกะ
น้ำก็เลยบ่น้ำก็มีน้ำมีละไม่ห่างเดี๋ยวพอ เอามาไอ้หลวงแต่ในตัวลุงหานะ แต่หาเนี่ยเนี่ยหวังพอแต่ตาก็มีนะ
แปลงมันย้อนหน่อย
อะไรอ่ะ ที่ไปไหน
กลับทั้งหมดเนี่ย รอดอยู่หรอกเองมัน
โอ้เต้งไปหลอดใจ
เออน่ะเงียบไปละ
หลอดกะ
เส้นเนี่ยมาได้
กูเขาไปจะบินนั่นนะมันกู ฮะ เต้งมันหนาเงียบมัน นะ
เอาละ
เอ๊ะแน่
อันเนี้ยที่มีหางอ่ะ
นักเลยเนาะ
หนักแน่เนี่ย หางยังแตกเลย
แต่มันขึ้นแล้วมันพูด เอาอันนี้เลย มันหลอก มันจะกินไปมัน
ก่อน
วันนั้นได้มาตัวเดียวอยู่นะ ผมน่ะมาสามแล้วมันเกิดวันนั้นหัวได้ตวง
ไหน
แต่คมอ่ะ
ไหน
คมมันดอนอ่ะ
คมปิโก้นะกะไอคิมนะกะ
ก่อน พูดโจรหางมันแตกแล้ว พอสี
มีเหมือนเก่าอยู่เลย
กะสะหวนแมน
กึ่ง เงา
ที่ถึงนี้สักเหม็นนะไงเนาะ
กิโล
ดูไป เนาะ
เขาจะไหวไหวก็ได้ตายอ่ะ
กันนะ ถึง
การแล้วก็จ้างเขาจะบอกไหวกันบอก
ตีมันยำเพิ่มหมูได้กี่ได้
การบัตรละอ่อนเนี่ย
มันเริ่มใหม่เข้ามาแฟนที่อย่างเดียวนี่
นะ
อย่างเดียวนี่อย่างเงี้ย
เนี่ย
อย่างเก่าได้นะ เงี้ยวก็เสียไปละ เจ็บเงี้ยวเลยเขาเป็นหนักแข้งหนักขาแข้งขาแข้งตีแข้งขาอ่อนที่จะฆ่าไปห้าละ นี่แค่สามนักนะ
กึ่ง
กินกาแฟไหม
นี่คือกึ่ง
มันกับแกงหรอคือว่าไม่แรงหรอบอก จุ่มเป็นเรื่องละแกงก็เด้อ
เม็ดละ180เหรอ
แล้วขายรถแต่ที่ว่าเขาบอกว่า200เลย
ถ้าเขาจะเอาให้นะ
ก่อนมาปลูกส้มเอารถไถเขาลากไอ้บอก มันแม่นะมันก็จะเป็นงูนะมันจะออกเหลืองนี่เป็นแม่เหลืองของแล้วนะ ตักมาลองลองนะ ต้มน้ำเสียโบ๊ะก็ใช่
ติ๊กอ่ะ
เอาพริกลาบก็ใช่ช่วยก็ใส่กินแล้ว ยำไม่ลูก ยำแมงมันนะฮะ
นี่แห้งกับได้เนาะ
ได้เลย
เต้งจะนักเหรอ หน้าฝนเนี่ยเอาไปไล่พอมออกนี่ได้หรอ
ก็ไล่พอไง
มันออกไปคืนนะมันออกไปแรงนะ
มันออกค่ำ
เอาเมื่อคืนเนี่ย
9 โมง 10 โมงวันไปเดียวมันออกอ่ะ ว่าเขาเพิ่งจะนอนอ่ะไม่ใช่จะหาบินอ่ะ
มันลวกไงเนาะ
ถ้าคนกินเหล้าเมาละ
ต้องฝนตกเนาะ
ต้องเช่าจุ่มมาเป็นปีเป็นปีกันอ่ะ
เดือน 8เดือน 9อ่ะ
เป้งนักอี200ได้อยู่เนี่ย
คุม บางคนว่า200นะเดี๋ยวไหนมันมีไหนละ
เออ มีแล้วรู้บ่200ได้อยู่เนี่ย เริ่มเป็นนี่ละ เป็นเพาะไงวะเป็นเนาะมันหอมว่าเป็นงูเหรอ
มันแค่มุดละ เขากับแค่พูดกันลำเดียวอ่ะ
ก็มันมีที่หูล่ะ
เตรียมละ
โดนเห็นหมดล่ะ
มีแล้วบ่
กะมันไล่พอ จนเปาะ เตือไปเริ่มขี้สั่ง เปิ้นคูดมาแหมเพิงเฮาคูดไปแหมเพิงนะ คูดไปคูดมาเหอะพงเดียวกันนะ
เพียงไปจุ่มเสียเวลาให้ละวัน
วันว่า2 วันนะมันแมงมัน เกิดกระทุชาม
กิโลเนาะ
โกับปาก
ดูป่ามันเป็นขี้กูละ
ปาก โอ้กิโลปลายอยู่เลย โลปลายอยู่แต่หน่อย
รถไถน้อย รถ2 เมตร
กิโลปลาย คน2 เมตรตึง
500